Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah.
เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม Earth Truth Gaming นะครับผมแอดมินาสุเรนกุ้งไก่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงปิดเซิร์ฟนะพี่แอดก็เลยมาทำคลิป Arknight ซะเลยในเมื่อ Arknight เนี่ยเพิ่งมี กิจกรรมเข้าเมื่อวานนี้หรือเมื่อเช้านี้นะครับ ก็เลยกะว่าเอ๊ะด่านไหนเนี่ยพอที่จะแบบ ทำให้ มันผ่านยากๆอ่ะมันพอที่จะแบบผู้เล่นใหม่ๆเขาผ่านไม่ค่อยได้ก็เลยไปดู ก็ปรากฏว่าด่าน SA 3 เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากพอตัวพอสมควรหลายๆคนนี้อาจจะ ติดค้างตรงนี้นะครับในด่านนี้เนี่ยก็จะดูว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นตรงหินลาวานะครับปะทุขึ้นมาบ่อยๆ ก็เลยกะว่าถ้าเกิดว่าเราวางตัวอะไรไม่ดีเนี่ยถ้าวางแผนกันไม่ดีเนี่ยก็อาจจะแพ้พ่ายไปในที่สุดนะครับ ก็เราลองมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าทีมเนี่ยพี่แอดใช้อะไรเป็นต้นนะครับ พี่แอดใช้น้องชาวนะครับมาไว้แก้สถานการณ์วิกฤตจริงๆนะครับ ในสถานการณ์วิกฤตนี้เนี่ยน้องชาวเนี่ยจะช่วยได้นะครับโดยจะใช้น้องชาวเนี่ยใน skill ที่2นะครับ แล้วนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเจ้า robot ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ heal แต่ heal ได้ไม่มากนักแต่ว่าค่า cost ที่เขาจะใช้ในการลงเนี่ยน้อยด้อยจัดแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาลงเนี่ยก็ไม่ได้นับว่าเป็นการลงโดย1ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ เราก็ยังมีพื้นที่เหลือๆอยู่1ตัวด้วยซ้ำนะ โอเคนะครับในการนี้เนี่ยเราจะใช้เมลันต้านะครับในการที่จะเอามาตีลูกกระจอกไว้คั่นเวลานิดนึงนะครับตามแผนที่เรา วางไว้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับตัวหลักของเราคือน้องครูซนะครับผมน้องครูซนี่ก็จะเป็น sniper ที่ยิงแรงพอสมควรแล้วก็หาง่ายด้วยนะสำหรับมือใหม่เนี่ยมีกันทุกคนแน่ๆนะครับ ต่อมานะครับ เราใช้ค่า cost นะครับค่า cost เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แอดเนี่ยก็เลยใช้2คนนี้เนี่ยในการเบิ้ลค่า cost เอาซะเลยนะครับ มาดูต่อกันอีกหน่อยนะครับตัว heal นะครับ heal เนี่ยพี่แอดใช้ heal 3ดาวนะครับ นะ สองคนเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้ spawner นะครับ spawner นี่ก็เป็นตัวโซโล่นะฮะโซโล่ได้ดีเลยแหละนะครับแถมยังเป็น3ดาวค่า cost ลงน้อยอีกด้วยนะครับแท้งเนี่ยก็ยังเป็น3ดาวนะครับถือว่า หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยก็ว่าได้นะบีเกิลนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะผ่านกันยังไงไป ลุยกันดีกว่า ก็ขอให้ขึ้น E1 นะครับ E1 กันก่อนนะก่อนที่จะลงด่านนี้นะครับ อ่ะโอเคมาถึงณจุดนี้นะครับให้เราลงเนี่ยตัวเรียกค่าคอสเนี่ย สัก1คนนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็เร่งคูณ2ไปเลยครับให้ค่าคอสเนี่ยเด้ง เร็วๆนะครับเพื่อที่จะลงอีก1คนนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยรอให้ค่าคอสเนี่ยเด้ง ขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะโอเคขึ้นแล้วพี่แอดจะลง ตัว slow เนี่ยไว้ด้านบนนะครับ อ่ะโอเคนะ ก็ เรามาดูกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับลองดูนะครับว่า support เนี่ยมีระยะขนาดนี้นะครับ มันพอดีครับพอดีที่จะ slow ตรงพวกนี้ไปได้เลยนะแถวหน้าเนี่ยจะ slow แล้วก็จะ slow พอดีกับตรงด้านหน้าด้วยนะครับด้านหน้าไอ้ที่เป็นช่องเนี้ยก็จะ slow ทำให้ในระยะการยิงที่เราจะใช้น้องครูซยิงเนี่ย มันจะได้เต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับโอเคมาดูกันต่อเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยจะลงฮิวตัวแรกของเรานะครับ ลงมาในแนวนี้เพื่อที่จะฮิวได้ทั่วถึงนะ โอเคนะครับ ลงไปแล้วก็จะใช้ค่าคอร์สที่เหลืออยู่เนี่ยลงในส่วนของเจ้า robot ตัวนี้ด้วยนะครับ ลงไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะพอนะ สำหรับน้องครูซนะครับ ลงน้องครูซตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ stack ยิงเร็วยิ่งขึ้นนะครับลงไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยน้องครูซจะยิงเร็วมากเลยนะแต่ว่าเนื่องด้วยว่ามันแลกกับการที่เลือดจะลดอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยต้องมีฮิว2ชั้นนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยพี่แอดก็จะลงนี่เลยฮิวนะครับเจ้าตัวแท็บกับดักเราเนี่ย ลงไว้ตรงนี้นะครับให้ฮิวถึงตรงนี้นะ ถึงบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะวางแท้งตรงนี้นะแต่ว่าเราอย่าเพิ่งทำอะไรผีผลามนะครับ เพราะว่าในการลงแท้งตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับ ก็เราจะต้องลงเป็น ตำแหน่งสุดท้ายนะครับเพราะว่าจะมีตัวที่ใช้ป้อมปืนเนี่ยมายิงเรานะครับพี่แอดก็เลยกะไว้ว่าจะลงแท้งเนี่ยเป็น ตัวสุดท้ายที่จะลงในแมปนะครับมาดูกันดีกว่านะอ่ะพอถึงตรงนี้เนี่ยนะครับค่าคอนมันพร้อมแล้วนะครับพี่แอดเนี่ยก็จะรอให้อีกสักหน่อยนะ อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยน้องครูจะช่วยยันไปได้เร่งค่าคอร์สโดยการกดคูณ2สักหน่อยนะครับอ่ะโอเคพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยค่าคอร์สเราก็จะพอแล้วนะครับ ให้ ปลดออกตัวหนึ่งครับแล้วเราก็จะใช้น้องชอเนี่ยลงมาเพื่อกันสถานการณ์นี้ไว้แล้วก็จะใช้แท้งเนี่ยลงในส่วนของด้านตรงนี้เลยนะครับตามที่เราวางแผนกันไว้เป๊ะๆเลยนะ แล้วตรงนี้ก็จะฮิวแท้งที่เราวางไว้นะครับโดยคนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะเขาสามารถที่จะบล็อกได้3ตัวนะครับไม่ต้องห่วงไปนะครับ อ่ะจากตรงนี้เนี่ยกดคูณ2ได้เลยนะครับกดคูณ2แล้วก็เตรียมนะ ตรงนี้เนี่ยเตรียมไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาจะเดินมานะ เราก็ ย่องๆมองๆเขาไว้นะครับ ด้านล่างเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวที่2เนี่ยเราควรบล็อกไว้นะครับ เพื่อที่ ใช้เมลต้าบล็อกนะครับ แล้วก็ นี่เลยครับ กดออก แล้วตรงนี้ก็กด slow ครับ เพราะว่าเจ้าซามูไรแดงเนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าโดนไปจังๆเนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการ slow เขาไว้นะครับ โอเคเนาะ ตรงด้านล่างก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ยาวๆไปนะ ยาวๆไป นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ ตรงนี้เนี่ย ก็คงจะไม่น่าเป็นห่วงนะครับ แต่เจ้าสมุไรแดงเนี่ยจะมาอีกรอบนึงใช่ไหม เราก็กด skill รอไว้ได้เลยนะ รอนะ รอนะครับ รอ รอเขาเข้าระยะมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เข้ามาประมาณนี้ กดทันทีเลยครับ บุ๊บเข้าให้นะครับ โดน slow ต่อเนื่องนะ เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างก็ชิวๆไปนะครับ แล้วก็จะเป็นการผ่านด่าน SA3 นั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสนุกกับเกม Arknight นะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยพี่แอดก็คงจะมี trick มาสอนกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิป Arknight นานๆจะลงทีเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แอดก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ฝากเพจไว้ใต้ล่างนี้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากเข้ามาพูดคุยกับพี่แอดเนี่ยเข้ามาได้ใต้ description นะครับ เป็น Discord นะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย พี่แอดก็ต้องขอ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ